เรียนที่ไหน
เรียนเทคนิคร้อยเอ็ดครับ
เราให้ไปไม่ได้หรอก ขึ้นรถโดยสารไปได้ไหม
ก็ รอบหน้าได้ไหมครับเดี๋ยวผมกำลังสั่งท่อหมกมาอยู่เลย
มึงรถมันไม่มีอะไรเลยอ่ะพรบป้ายทะเบียนอะไรไม่มีเลย
รถมันมีเล่มอยู่ครับ
เล่มอยู่ไหน
ผมไม่ได้พกมาด้วยครับ
มันให้ไปไม่ได้หรอกหนุ่มเอ้ยถ้าเกิดมันไปเกิดอุบัติเหตุมา ดูสภาพรถมึงที่จะถึงโรงเรียนไหมเนี่ย
ผมก็กลัวอยู่ครับแต่มันไม่มีรถจริงๆครับพี่
ไปรถโดยสารไป เอาจอดไว้นี่ถ้าจอดไว้นี่พี่ไม่ยึดตอนเนี้ยมึงขี่รถโดยสารไปในเมือง แล้วขากลับมึงก็ขี่รถโดยสารกลับมาแล้วมึงก็มาเอารถคันนี้ขี่กลับบ้านแบบนี้ดีไหม
ได้ครับ
เออแต่ถ้ามึงขี่เข้าไปในเมืองถ้ามึงไปเจอจราจรเมืองเขายึดมึงเลยนะมึงทำไงจะเนี่ย จบเลยกลับบ้านไม่ได้ ก็ไปจอดไว้ในโรงพักไป
พี่ไม่ยึดจริงๆ
เออไม่ยึด
นะครับ
แล้วมันล็อกคอได้ไหมน่ะ ทำไมมึงต้องทำให้มันเป็นสภาพนี้ด้วยวะ มึงไม่ขี่ดีๆให้มัน เห็นไหมลำบากตัวเองทำไมวะเฮ้ย โอ้ดูขนาดขาตั้งมึงยังต้องได้ถอดออกมา มึงจะเอาจอดรถทีนี่มึงลำบากขนาดนี้เลยเหรอเขาออกแบบมาให้ดีๆมึงดูดิ มึงนี่วิศวะเกินจริงๆนะมึงเรียนสร้างอย่างวะ
ช่างยนต์ครับ
โอ้ย กูถือว่าไปสอมรถล้านมึงเด็ดขาดเลย